สวัสดีค่ะ ชื่อนี้นะคะ ดวงดีหงรัตนากรค่ะ ก็นี้เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของ Brake Away นะคะ แล้วก็นี้มีหุ้นส่วนอีกคนก็คือคุณทักกี้ลาวนะคะ ซึ่งเป็นคนฮ่องกงนั่นเองค่ะ Brake Away คือ Real Life Room Escape Game ค่ะ ก็คือเกมห้องขังปริศนานั่นเอง เป็นเกมที่เราจำลองห้องขังจริงๆเนี่ยออกมาจากโลกของออนไลน์ แต่คราวนี้เราจำลองห้องจริงๆ ให้แบบผู้เล่นได้เข้ามาแบบ สัมผัสจากประสบการณ์จริงของเขาเลย ที่ประทับใจแล้วก็สนใจเนี่ยเพราะว่าบินไปเล่นที่ฮ่องกงมาค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นเกมพัฒนาสมอง แล้วเราได้ความสนุกอะค่ะ คนไทยควรได้ลอง เพราะเกมแบบนี้มันขยายไปทั่วเอเชียแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นลองเปิดดีกว่า คือเราจะมีกล้องวงจรปิดด้วย สตาฟเนี่ยส่งลูกค้าเสร็จเขาก็ต้องลงไปนั่งดูลูกค้าต่อว่าเออลูกค้าแบบเล่นเป็นยังไง ติดอยู่ที่ทริคไหน มันเป็นเหมือนการดูทั้งความปลอดภัยแล้วก็สำรวจไปในไปในตัว ตอนนี้มีอยู่สี่ห้องค่ะ ก็จะมีเป็นเอ่อ Mix and Match แล้วก็เป็น Prison Break นะคะ Fire Hero แล้วก็เป็นห้องกองกอยค่ะ ก็สำหรับห้องที่นี้ประทับใจนะคะ ในซีซั่นนี้ก็คือห้อง Prison Break นั่นเองค่ะ ภาพรวมมันก็คือการที่เราเป็นนักโทษบริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย แต่เขาโดนจับอะค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเขาเพราะว่าผู้คุมเนี่ยไม่อยู่ ดังนั้นมันก็มีเวลา สี่สิบห้า นาทีให้พวกเขาเนี่ยหาทางรอดออกมา
แล้วอันเนี้ย เฮ้ยสุดยอด
ชนะ ออกแล้วออกแล้ว
ได้ยังได้ยัง
คือแกะแน่นอนอะแต่ยังออกไปไม่ได้เลยอะ
โอเคแกแล้วแล้วแล้ว
ไปเร็ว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 
สำหรับห้อง Fire Hero นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นห้องที่ยากที่สุดแล้วในในซีซั่นที่ที่ทำมานี้ คือเราใช้ทั้ง five sense เลย รูปรสกลิ่นเสียงนี่คือแบบ มาครบทุกสัมผัส ทุกความรู้สึกมันจะบีบบังคับ ให้เรารู้สึกว่าต้องหาทางรอดออกจากห้องนี้สำหรับห้อง Fire Hero นะคะ สถิติที่ดีที่สุดตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ เจ็ด นาทีกว่าๆค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า expert คือมันคือการที่เราอยากลองของยาก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้าใจคุณพร้อมอย่างเงี้ย คือแบบ เอ้ย เอาเลยลุยเลย ด่านนี้มันแบบยากสุด ถ้าคุณออกมาได้ คุณก็เจ๋ง เจ๋งสุดเหมือนกัน เกมแบบเนี้ยมัน มันก็บอกอยู่ว่าเป็นเกมที่ให้คุณมาใช้ไหวพริบ ดังนั้นเนี่ยนี่อยากให้ทุกคนเล่นด้วยความที่แบบ เฮ้ย เออ มาเล่นเป็นทีม ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าเรา หลุดจากห้องอย่างเงี้ยไปได้แสดงว่ามันไม่ยากหรอกที่ในสถานการณ์จริงเราจะแบบตั้งสติขึ้นมาได้แล้วก็แก้ปัญหา ใครที่อยากมาเล่น Brake Away นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ Booking ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Brake Away ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของ Brake Away แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ